คลิปนี้สิมาเว้าเรื่องราวของอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนะคะพี่น้อง กล่าวคำว่าสวัสดีกับพ่อๆ แม่ๆ FC อีหล่าน้อยนะคะพี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC เพชรแสงตะวัน Jo2 นะคะ เรื่องราวของอีหล่าน้อยก็เป็นเรื่องราวของ เป็นธรรมชาตินะคะพี่น้อง ที่อีหล่าน้อยขึ้นทำการแสดง บอกเลยว่ามีการตระเตรียมตัวเองแบบสุดยอดนะคะ เป็นการพัฒนาแบบต่อเนื่องนะคะ ของอีหล่าน้อย บอกเลยว่าสุดๆ อีหลี เมื่อคืนนี้ก็ไปทำการแสดงอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีนะคะพี่น้อง อยู่อำเภอกุดจับ โอ้ย ก็บอกเลยว่ามันมาเบิดอำเภอนะคะพี่น้อง สุดยอดอีหลี พร้อมกันนี้อีหล่าน้อยใส่ชุดใหม่ขึ้นเวทีพี่น้อง เลิศเลอเพอร์เฟกต์บักคักนะคะพี่น้อง ต้องบอกว่าสุดๆ อีหลีนะคะ ช่วงขึ้นเต้ยล่าอีกพี่น้องเอ้ย ว่ามันนางงามเอาโลดนะคะพี่น้อง ยิ่งโตยิ่งสวยนะคะพี่น้อง อันนี้คือเรื่องราวของความชื่นชมเนาะ อันนี้ก็บอกว่าเป็นความฮักส่วนตัวนะคะพี่น้อง ลางผู้ลางคนปฏิว่า อุ้ย จะแม่นเจ้าสิมาอวยกันคักนะคะพี่น้อง บ่ว่ากันนะคะพี่น้อง ฮักไผฮักมันนะคะพี่น้อง แต่ในตรงนี้แอดเพนเองก็ถือว่าได้นำเรื่องราวของความน่ารักน่าชังของอีหล่าน้อยมาเว้าสู่พี่น้องฟังก็แล้วกันนะคะ เรื่องราวของการทำการแสดงบอสโจเดี๋ยวนี้นะคะพี่น้อง เพิ่นยากเรื่องราวของภาพยนตร์เรื่องคายอ้ออย่างบักคักอีหลีนะคะ ที่หนึ่งของเราก็บอกว่าถ้านับ หนึ่ง สอง สาม แอดเพนเองก็ได้ลงคลิปไปแล้วนะคะพี่น้อง ถ้านับอันใดสำคัญเร่งด่วน หนึ่ง สอง สาม เราสิเลือกเอาคายอ้อก่อนนะคะพี่น้อง เพราะตรงนี้ถือว่าเป็นการทุ่มทุนสร้าง และเป็นครั้งแรกของชีวิตนะคะพี่น้อง และพร้อมกันนี้ก็คือทางวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ให้บอกว่าเราวางใจได้พี่น้อง พ่อๆ แม่ๆ เอิ้นว่าเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานเพิ่นก็บ่ได้ว่านะคะ แม่นบ่มีบอสโจก็บ่เป็นหยังนะคะพี่น้อง อย่างน้อยมีลูกสาวอยู่ แต่ถ้ามีพ่อนำพร้อมก็ถือว่าสุดยอดนะคะ ในงานนั้นๆ เนาะ ฉะนั้นแล้วก็คืออีหล่าน้อยเฮาทำงานเต็มที่นะคะพี่น้อง เอาอยู่ทุกเวทีนะคะพี่น้อง เมื่อคืนนี้บอกเลยว่า อู้ย สุดๆ อีหลีพี่น้อง มีภาพให้เบิ่ง มีภาพมาประกอบให้เบิ่งประมาณนี้นะคะพี่น้อง อาญะอีหลีพี่น้อง คำว่าอาญะนี่บ่เคยหนีจากหน้าเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงเลยนะคะ นับตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาเลยทีเดียวนะคะ และพร้อมกันนี้นะคะพี่น้อง บอกเลยว่าเรื่องราวของความน่าชื่นชมจะมีอยู่ตลอดเวลาอีหล่าน้อยนะคะ เห็นบอกว่าตอนต่อไปนี้นะคะพี่น้อง นับวันที่ 25 ถึง 30 นะคะ เพิ่นสิมีกลุ่มปิดพร้อมพี่น้อง คอยติดตามก็แล้วกัน กลุ่มปิดนี่ก็คืออีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งเฮาสิมีโชว์พิเศษพร้อมนะคะพี่น้อง ตรงนี้ต้องคอยติดตามนะคะ โชว์พิเศษในแต่ละสถานที่บอกเลยว่าเพิ่นใส่เต็มที่พี่น้อง บอกว่าเอิ้นว่าบ่สมความมุ่งมาดปรารถนา บ่มีผิดหวังก็แล้วกันนะคะ ส่วนเรื่องราวของการทำการแต่ละมื้อนะคะพี่น้อง อีหล่าน้อยเฮาบอกว่าเรื่องราวของมาลัยบ่เคยขาดพี่น้อง มื้อนี้ก็มีการได้กะโดนแล้วเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้เอาเรื่องราวของอีหล่าน้อย เอิ้นว่า มาเอาเรื่องราวของอีหล่าน้อย เอิ้นว่าหยัง ส่งงานนะคะ อีหล่าน้อยก็ส่งงานเป็นปกติทุกมื้อนั่นล่ะนะคะ พี่น้อง แต่สำหรับมื้อนี้แอดเพชรเองก็อยากจะหยิบยกมาให้เบิ่งนะคะ พี่น้อง เพราะว่าโดนแล้วเนาะ บ่ได้เว้ากันนะคะ ก็อยากจะมาเว้าถึงเรื่องราวของความในใจของอีหล่าน้อยนะคะ อีหล่าน้อยเฮาก็ส่งงานเป็นปกตินะคะ พี่น้อง อีหล่าน้อยเฮาเว้าว่าจั่งซี้พี่น้อง ส่งงานจ้า หล่ากราบขอบพระคุณนะคะ ขอกราบขอบพระคุณพ่อๆ แม่ๆ FC ของหล่าทุกๆ คนทุกๆ ท่านเด้อจ้า ที่ฮักแพงเอ็นดูอีหล่ามาโดยตลอดนะคะ พี่น้อง ตั้งแต่หล่าเข้ามามื้อแรกจนถึงมื้อนี้ ถ้าหากว่าถ้าบ่มีพ่อๆ แม่ๆ คอยสนับสนุนนะคะ คอยเชียร์ คอยให้กำลังใจหล่า ผลักดันหล่า หล่าคงจะบ่มีทุกมื้อนี้ คำเว้าเนาะพี่น้องเนาะ และผู้ที่เป็นจุดเริ่มต้นก็คือพ่อๆ แม่ๆ ที่รู้จักหล่า ถือว่าเป็นผู้ที่ให้กำเนิดหล่าในวงการนี้ บ่ได้อ่านโดนเลยเด้อพี่น้อง ก็คือพ่อโจ แม่นุช ย่าสุภาพ คุณลุงอำนาจ พ่อนนท์ แม่บี หล่าขอกราบขอบพระคุณทุกๆ ท่าน และพี่ๆ น้องๆ พี่ๆ พ่อๆ แม่ๆ สาวน้อยเพชรบ้านแพงของเฮา หล่าขอกราบพระคุณเด้อจ้า โอ้ย สุดยอดอีหลีพี่น้อง ขอกราบขอบพระคุณพ่อๆ แม่ๆ บ้านฮักของหล่าทุกๆ หลัง ทุกๆ ทีมที่สนับสนุนหล่ามาโดยตลอดตั้งแต่มื้อแรกจนมาถึงซุมื้อนี้นะคะ พี่น้อง ขอขอบพระคุณหลายๆ เด้อจ้า ขอบพระคุณมาลัยจาก โอ้โห ยาวเลยพี่น้องนะคะ สิอ่านให้ฟังจักเล็กน้อยก็แล้วกันนะคะ พี่น้อง ถ้าอ่านก็ต้องอ่านให้เบิดเด้ แม่นบ่คะพี่น้อง ก็มีมาจากคุณแม่อีเตอร์นะคะ พี่น้อง แม่อีเตอร์นี่ตลอดเลยเด้อพี่น้อง แม่อีเตอร์ แล้วมาลัยสดจากพ่อแม่น้องอุ๋งอิ๋ง ห่าลางคนก็คืออยากจะฝากนะคะ มาลัยออนไลน์ไปทางพ่อแม่น้องอุ๋งอิ๋งก็ติดต่อได้เด้อพี่น้องเด้อ ทางช่องทางของเพจพ่อแม่น้องอุ๋งอิ๋งก็แล้วกันนะคะ แล้วก็มีพ่อขวัญ พ่อรุ่ง พ่อมนตรี พ่อบุญโฮมนะคะ ฉะเชิงเทรานะคะ พ่อมิ้ม เต่างอย โอ้ย มาทั่วทุกสารทิศเนาะพี่น้องเนาะ แม่แอ๋ว แม่แอ๋ว แม่ยศ แม่รมนะคะ FC พลังเงียบ แม่อภิญญา แม่สมพร แม่บุตรดี พ่อแชมป์โคราช FC อากาศอำนวย พี่น้องทั่วประเทศอีหลีเด้อนี่เนาะ พ่อดึก แม่นัทเกาหลี คนมาจากเกาหลีก็มีเด้อพี่น้อง พ่อชาติ พ่อฮักลิงน้อยนะคะ พ่อเด่นชัย พ่อชาติชาย แม่อาลี นนทบุรีนะคะ พ่อนรงค์ แล้วก็ FC นราธิวาส บู๊ย พี่น้อง มาแต่นราธิวาสพร้อมในวงเล็บ โบแอนจูนนะคะ พี่น้อง โอ้ย อ่านให้แล้วเด้อพี่น้องเด้อ โพดโพนะ ขอขอบพระคุณบ้านฮักทุกๆ หลังเด้อ เด้อจ้า ที่คอยสนับสนุนหล่า โอเคนะคะ เรื่องราวของบ้านฮักนี่ก็มาหลายนะคะ พี่น้อง ตามนั้นนะคะ พี่น้อง แล้วก็หล้าขอให้พ่อๆ แม่ๆ FC ของหล้าทุกๆ คน ทุกๆ ท่าน มีความสุขร่ำรวย เงินทองร่ำๆ รวยๆ สุขภาพแข็งแรงตลอดไปเด้อจ้า หล้าฮักพ่อๆ แม่ๆ สู่คนเด้อจ้า ขอบพระคุณหลายๆ จ้า พร้อมกันนี้ก็หน้าเวทีพร้อมพี่น้อง เก็บเห็ดบ่หวาดไหวคือเก่านั่นล่ะนะคะ พี่น้อง บางคนก็คือเพิ่นเป็น ถือว่าเป็นติดมือหน้าเวทีอีกเนาะพี่น้อง อู้ สุดยอดอีหลีนะคะ เรื่องราวของมาลัยนะคะ พี่น้อง แอดเพนเองก็ได้ลงมาให้เบิ่งประมาณนี้ บ่ได้เบิ่ง บ่ได้เว้าถึงโดนแล้วนะคะ และที่สำคัญก็คืออยากให้เห็นนำกันนั่นล่ะเนาะพี่น้อง ตามนั้นนะคะ พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็มีมาต้อนมาฝากประมาณนี้ เอาความน่าฮักของลูกสาวมาเว้าสู่ฟังนะคะ เฮงๆ ปังๆ สู่ผู้สู่คนก็แล้วกัน ท่านใดที่เข้ามารับชมนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ ถ้าว่าท่านได้กดติดตามฝากนำแน่นะคะ ส่วนท้ายคลิปบอสโจกับหล้าน้อยได้ฝากช่องกับแอดเพน ขอบคุณในความกรุณาของเพิ่นนะคะ พี่น้อง เฮงๆ ปังๆ สู่ผู้สู่คนก็แล้วกันนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ อีหล่าก็ขอฝากช่องเพชรแสงตะวัน ABJ แหน่เด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่แหน่เด้อจ้า
แฟนๆ ติดตามช่องเพชรแสงตะวัน ค่ะ ABC ABC โอ้ ABC ครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ